จัดใหญ่อย่างอบอุ่น พิธีประดับเข็มเกียรติยศ มิสเอิร์ธไทยแลนด์ 2020-2024 ดร.น้องสิริกานต์ ลั่น แผ่นดินไหวคือจุดเริ่ม นางงามสิ่งแวดล้อมไม่ย่อท้อ มุ่งมั่นสานต่อรักษ์โลก ดร.สิริกานต์ อ้นสนกราน หรือ ดร.น้อง ประธานองค์กรมิสเอิร์ธไทยแลนด์ และรองประธานคุณเนย นฤภร นฤปิติ จัดงานใหญ่พิธีประดับเข็มเกียรติยศ มิสเอิร์ธไทยแลนด์ 2020-2024 โดยได้รับเกียรติจากท่าน ดร.จรินทร์ สวนแก้ว ประธานมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช และคุณสิทธิผล ภู่สมบุญ ประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานี กล่าวเปิดงานและร่วมแสดงความยินดี โดยมีสาวงามรักษ์โลกเข้าร่วมประดับเข็มในครั้งนี้ ได้แก่ เพชร ฏีร์ญาภา สปาย ชวันภัสร์ แมงปอ จิตรณา คอร่า เบียล แนน ปิยมน โซดา รัชดาวัน เฟิร์น กาญชนก ฟิล์ม วันธิรา และอิง จิดาภา เข้าร่วมประดับเข็มเกียรติยศ โดยมีกิตติศักดิ์ ทาบทองรับหน้าที่พิธีกร และวันนี้นับว่าเป็นวันที่ต้องจดจำสำหรับประชาชนคนไทย เนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ทางดร.น้องซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ขององค์กรมิสเอิร์ธ ลั่นถึงปณิธานการรักโลก ว่าหากเราไม่สนโลก โลกก็จะไม่สนเรา และวันนี้สาวงามรักโลกยิ่งต้องตระหนักรู้ และส่งต่อความใส่ใจต่อโลกอย่างจริงจัง
งานประดับเข็มเกียรติยศของ Miss Earth Thailand ค่ะ ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราเป็นนางงามสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ แล้วก็เรามีองค์กรสมาชิกถึง100ประเทศทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในประเทศที่เป็นสายแข็งคือประเทศไทยค่ะ แล้ววันนี้เรารวมควีนทั้ง 5 สมัยนะคะ ทั้งน้องน้ำเพชรนะคะ น้องสปาย น้องโครา แล้วก็น้องโซดาค่ะ เป็นเรื่องที่ณวันนี้ยังไงวันนี้ก็มาถึงจนได้นะคะ เพราะว่าเราพยายามที่จะดึงไม่ให้เกิดภัยพิบัติไม่ให้เกิดเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโลกของเราร้อนขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันนำมาซึ่งฝุ่นควันนะคะ PM 2.5 โลกร้อนก็ทำให้โลกหลวมนะคะ โลกหลวมโลกไม่แน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ถ้าเรา หลงลืมโลกวันนี้ ถ้าเราไม่สนโลก โลกก็ไม่สนเราเหมือนกันค่ะ วันนี้แค่กระเพื่อมเองนะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปโปรดติดตามนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็น เรื่องที่ผูกพันมานานแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ตระหนัก แล้วก็ไม่สนใจอย่างแท้จริงค่ะณวันนี้นะคะ เราอยากให้ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ร่วมมือกัน แล้วก็ใส่ใจองค์กรเล็กๆของเรานะคะ แม้ว่าเป็นจะเล็กแต่มันก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งใน100ประเทศทั่วโลก แล้วทุกๆประเทศทั่วโลกก็มาจับมือกัน MOU กันทุกปีนะคะ ในรูปแบบของการประกวดแพลตฟอร์มของนางงาม สิ่งแวดล้อมโลก ในนาม Miss Earth นะคะ ซึ่ง เราเองเป็นหนึ่งในเส้นศูนย์สูตรนะคะ แล้วก็เราเป็น center ของโลกใบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนันต์โทษมหันต์ค่ะ ถ้าเราจับมือกันนะคะ แล้วลดปัญหาหลาย ๆ อย่าง ทั้งปัญหาขยะ แล้วก็ปัญหาโลกร้อน แล้วก็รวมถึงปัญหาที่ใช้จ่าย ใช้เกินความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นฟาสต์แฟชั่น หรือว่าเป็นเรื่องหลาย ๆ เรื่องเนี่ย ซึ่งทำให้โลกของเรานั้นมันรวนไปได้นะคะ ตอนนี้ปัญหาโลกร้อนนี่ผ่านไปแล้วค่ะ เพราะยังไงก็เกิดขึ้นร้อนมากกับร้อนมากที่สุดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นโลกรวนค่ะ ต่อไปนี้เราจะเจอปัญหาของโลกรวนค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี Spoken นะคะ แล้วก็มี Speaker ทั้งหมดนะคะ ที่จะช่วยกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะ แล้วก็จะให้ภาครัฐใส่ใจนะคะ ช่วยกระตุ้นเตือนพวกเรา แล้วก็ให้งบประมาณเรามาบ้างนะคะ เท่าที่เราพอทำงานได้ค่ะ เราก็จะดำรงไว้ซึ่งทูตสิ่งแวดล้อมที่แข็งแกร่งของเราทั้ง 5 คนค่ะ แล้วก็อีกหลายล้านคนที่เป็นสมาชิกของ Miss Earth Thailand และเป็น Friends of Miss Earth Thailand ค่ะ
สปายคิดว่าตัว SMS อะค่ะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเพราะว่าจากที่เคยไปอยู่ที่ต่างประเทศมาค่ะแม้กระทั่งว่าเรากำลังจะเจอฝนตกมีน้ำท่วมขังเงี้ยพอมี SMS เนี้ยเตือนนะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็มีการเฝ้าระวังได้มากยิ่งขึ้นซึ่งปัญหาของ Earthquake เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยที่แรงขนาดนี้สปายคิดว่าถ้าเรามีอะไรแบบเนี้ยเข้ามาช่วยเตือนเราอะมันอาจจะทำให้เราได้ช่วยกันรับมือให้มากขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้บอกตรงๆว่าได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างจะ public คือมีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นรุนแรงมากแต่ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยสปายคิดว่าความปลอดภัยเหล่านี้มันอาจจะถูกมองข้ามไปก็เลยอยากจะฝากไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลนะคะถ้าเกิดว่าสามารถพิจารณาที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นมาได้ก็อยากให้ทำให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วถ้าคอล่าอยากจะพูดคือคอล่าโมโหค่ะ คือคอล่าโมโหมากที่ทางรัฐบาลหรือว่าทาง the government ไม่มีการส่ง SMS เตือนคนเลยและเกิดขึ้นให้มีความเสียชีวิตหรือคนบาดเจ็บ เพราะว่าที่ตอนแรกๆที่มันเกิดขึ้นคอล่าหาข่าวอะไรไม่ได้เลยต้องไปหาใน Twitter เอง คือคนเราต้องมาแชร์เองมาบอกกันเองว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นทำไมรัฐบาลรับด้านนี้มา support ด้านนี้ไม่ได้ resources เราก็มีตั้งเยอะเราพัฒนามาตั้งนานแล้ว Thailand has moved towards such a greater light now. I am disappointed by the fact that they cannot just send an SMS to the people, causing a lot of death and people being injured. So คอล่าเชื่อถือว่า อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้ประเทศไทยเราก็ก้าวไปหน้าได้ขึ้นค่ะ เพราะว่าครั้งต่อไปขอให้มันน่าจะมี SMS มาและเตือนคนนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ใช่ไหมคะก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจให้กับประเทศไทยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราได้รับการแจ้งเตือน SMS ให้คลิกลิงก์แล้วก็สมัคร คลิกโปรไฟล์แล้วก็ดูดเงินในบัญชีเนี่ยเราได้กันทั่วหน้าเลย แต่ว่า SMS เตือนภัยเราไม่ได้รับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็อาจจะเป็นการทำงานส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะคะ แล้วก็เพชรได้ฟังสัมภาษณ์ของ กรม ทรัพยากรธรณีวิทยามาท่านได้พูดว่าอ๋อพอดีว่าภัยพิบัติเราไม่สามารถที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ เราไม่สามารถเตือนได้ แต่ว่าเกิดแล้วเราถึงจะมาแชร์ข่าวได้ อันนี้มันก็เป็นอะไรที่งงๆเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะฝากไป เราเป็นองค์กรหนึ่งที่ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนและสิ่งแวดล้อมแล้วกันค่ะ ในการจัดการปัญหาของรัฐบาลนะคะ ให้มีการชัดเจนมากขึ้น มีระเบียบมาตรการ มี นโยบายในการจัดการกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ ความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ภัยพิบัติอ่ะเขาเตือนมาไว้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ ก่อนหน้านี้แล้วประมาณเอา1วันก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ แต่ว่าคนไทยไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆเลยเนี่ยก็ฝาก หน่วยงานนะคะ ฝาก ผู้สื่อข่าวทุกคนนะคะนำเรื่องนี้ นำสู่ที่ประชุมของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะเผื่อกระทรวงทรัพย์จะมีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือประชาชนที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ
เหมือนที่ทุกคนพูดนะคะ SMS I think it's really required แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการ แต่โซดาก็ต้องขอบคุณว่าอย่างน้อยมันยังมีคนในโซเชียลมีเดียที่แชร์ว่าควรที่จะทำอะไร ควรที่จะไม่ทำอะไร make your safety the first priority ยังไง เพื่อที่จะอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยมากที่สุด อันนี้ต้องแบบขอบคุณทุกคนที่ ทำพวกโปสเตอร์หรือว่ากราฟิกไว้ให้ทุกคนแบบสามารถดูง่ายง่ายๆว่า เร็วๆ ต้องทำอันนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มี SMS ก็คืออย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคน แต่ถ้ามี SMS มันจะดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะ alert แล้วก็มันจะเร็ว แล้วก็มันสามารถที่จะไปในโทรศัพท์ของทุกคนได้เหมือนที่สปายพูดนะคะว่า ที่ต่างประเทศโซดาก็เคยมีเหมือนกันตอนที่เหมือนเขามี flood warning ว่า มันอาจจะมีแล้วก็มันจริงๆนะคะมันมี system ในโทรศัพท์ได้ที่มันเข้าไปได้เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นโซดาคิดว่าถ้ามีอันเนี้ยมันอาจจะมีdeaths แล้วก็คนที่เจ็บน้อยลงถ้ามันมีแบบเนี้ยค่ะ
สำหรับแม่น้องนะแม่รู้สึกว่าน้องโคร่าโมโห น้องน้ำเพชรงง <laughs> สำหรับแม่น้องรู้สึกว่าเราช่วยเหลือกันในภาคประชาชนอย่างแข็งแกร่งค่ะแต่เราก็อยากจะได้ความร่วมมือแล้วก็ความช่วยเหลือจากภาครัฐมากกว่านี้ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า อยากจะกระตุ้นเตือนแล้วก็ฝากเรื่องของวิศวกรรมการก่อสร้างอาคารสูงด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามันจะ delicate ขนาดนี้แล้วมันเกิดแผ่นดินไหวประมาณ 3 จุดกว่าริกเตอร์เนี่ยแล้วทำให้อาคารขนาดสูงขนาดใหญ่ ถล่มลงมาได้เนี่ยเราก็มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรานะคะ ก็อยากจะให้เพิ่มมาตรการแล้วก็เรื่องของใบอนุญาตก่อสร้างอาคารสูงจนถึงมีการวางแผนวางระบบสำหรับเกิด ปัญหาที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ซึ่งจะอาจต้องตามมาสำหรับตึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ฝากวิงวอนแล้วก็ร้องขอแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ประสบภัยทุกท่านและขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยแล้ว ก็เรียกสติแล้วก็ขวัญกำลังใจของท่านคืนมาโดยเร็ว เพราะเรายังตุ้มๆต่อมๆกันอยู่เลยนะคะ ทุกวันนี้ค่ะสำหรับ ตัวของแม่คือหลายคนบอกต้องทำโครงการไหมแล้วที่ผ่านมาแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกขอให้เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็น มีความรู้สึกแบบสดใสแล้วก็สดชื่นและนำมาแชร์ประสบการณ์กัน แต่ว่าถ้าปีนี้ก็ถ้าเตรียมโครงการมาด้วยก็ดี แล้วก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างที่แม่ก็อยากจะทำขยะทองคำนะคะ เรื่องของการใช้ขยะให้เป็นประโยชน์นะ Recycle Upcycling อย่างที่น้องน้ำเพชรพูดนะคะ Reduce Rethink แล้วก็ Respect ค่ะ คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้ 4R นี้ให้ได้นะคะ เราต้องเคารพในการใช้ทรัพยากรร่วมกันในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ต้องมีการ reduce นะคะ คือลดการใช้ ทรัพยากรธรรมชาติที่เกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็ recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้นะคะ เราจะได้ไม่ทำให้โลกร้อนไปกว่านี้ แล้วก็ไม่รวนไปกว่านี้ค่ะ ก็ตอนนี้คำว่า Miss ก็คือจะเป็นผู้หญิงโดยกำเนิดนะคะ แล้วก็ยังคำว่า Miss ก็อาจจะหมายความว่าผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานแล้วนะคะ ยังไม่แต่งงานแล้วก็เป็นผู้หญิงที่อายุตั้งแต่ 18 ถึง 27 ปี ก็ขอบคุณกองแม่นะคะ ที่ทำให้ Miss Earth Thailand ทำงานง่ายขึ้น เพราะว่าจะได้ selective กลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่เป็นกลุ่มเลือดใหม่แล้วเป็น young entrepreneur เป็น young people นะคะ ที่จะต้องทำให้โลกใบนี้มันอยู่ต่อกับเขาไปอีกนานแสนนานนะคะ แต่ว่าก็มีข่าวดีนะคะ แม่น้องก็อยากจะทำ Mister Earth Guy นะคะ หรือว่า Earth Guy นั่นเองนะคะ ก็อยากจะทำ เรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่า เราจะมีแต่ผู้หญิงไม่ได้นะ โลกใบนี้มันเป็นโลกที่ต้องขอความช่วยเหลือจากฝ่ายชายด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้โลกมันกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ Mister Earth Guy เจอกันนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ท่านรองประธานก็พูด ชื่อเวทีผิดเป็น Miss Thailand World เลยนะ ก็อาจจะเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนโดยเฉพาะ ของตัวด็อกเตอร์น้องเองแม่น้องเองก็อยากจะทำเวทีที่เป็นคุณภาพแล้วก็เก่าแก่ แล้วก็คำว่าเก่าแก่ไม่ได้หมายความว่าในเชิงลบนะคะ เป็นเวทีที่ ทรงพลังค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงตั้งแต่คนรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่รุ่นอดีต ปัจจุบันและอนาคตในนามของ Miss Thailand World เราก็อยากจะได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะคะ เราอยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมผู้ติดตามแฟนนางงามทุกท่านค่ะ ก็เสนอ โครงการไปแล้วเสนอตัวไปแล้วนะคะ เสนอคุณสมบัติไปแล้วก็อยู่ที่การพิจารณาของทาง Miss Thailand World ที่จะเลือกเราหรือไม่เลือกเรานะคะ
เงินพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิด
นางงามเราก็สวยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็นางงามเราก็พร้อมค่ะที่จะไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
นะคะ
อ๋อ ไม่ค่ะ พี่ปุ้ย คุณปิยาพรแสนโกสิก แล้วก็แม่น้องสิริการอ้นสนการนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็ทุกๆเวทีก็เป็นสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอดค่ะ เพราะเวทีไทยเรานั้นก็แข็งแกร่งขึ้นมาได้ เพราะคนกลุ่ม ที่เล็กไปใหญ่นะคะ ใหญ่ไปกว้างไกลต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์พวกนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยืนหยัดถึงแม้เราจะมีความคิดไม่เห็นไม่ตรงกัน แต่เรามีเป้าหมายเดียวกันค่ะ คือทำให้สายสะพายไทยแลนด์แล้วแข็งแรงแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติค่ะ ลูกๆงงเนาะ เพราะว่าเราเป็นแบบว่า
เซอร์ไพรส์มาก
เราคือการพูดคุยกันในเชิงลับนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เป็น Initial หรือว่าเป็น Official เราก็จะพยายามบอกค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเจรจาทั้ง2เวทีเลยค่ะ ก็แล้วแต่พิจารณาได้เลยค่ะ แม่น้องก็พร้อมในทุกๆเรื่องนะคะ ที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่เรื่องเงินค่ะ เรามีความร่วมมือในวงกว้างจากสื่อมวลชนนะคะ ทุกแขนง แล้วก็เรามีความร่วมมือในเรื่องของหน่วยงานต่างๆ แล้วก็เรามีนางงามที่สวย แล้วก็แข็งแรง แล้วก็มีใจที่อยากจะเป็นผู้ให้นะคะ กับสิ่งแวดล้อมอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็ยินดีค่ะ เป็นพร้อมกายพร้อมค่ะ ก็แม่น้องนะคะ ก็ ตอนแรกก็แผ่วๆนะ รู้สึกว่าไม่เป็นไรพี่ๆทำ stronger แล้วก็ทำแบรนด์ให้คนไทยได้ เกรียงไกรมากแล้ว แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติ Earthquake ในวันนี้นะคะ แผ่นดินไหวในวันนี้แม่ก็รู้สึกว่าน่าจะเกิดขึ้นจากน้องๆด้วยแหละ ทุกคนก็รู้สึกฮึกเหิมนะคะ และอยากทำให้เวที Miss Earth ในปีนี้มันปังขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนทุกปีค่ะ เรายังจัด7ดาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็
สมัครเมื่อไหร่แม่รับสมัครเมื่อไหร่
รับสมัครเดือนวันที่ 5 มิถุนายนวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ เราจะเริ่มต้นสมัครวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ แล้วก็ปิดรับสมัครประมาณเดือนกรกฎานะคะ เพื่อจะเข้าสู่การเก็บตัวในเดือนสิงหาค่ะ และตลอดเดือนสิงหาแล้วก็ทั้งฝ่าทั้งฟันทั้งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำโครงการที่ดีๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นได้จริงเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ในปลายเดือนสิงหาคม หรือต้นเดือนกันยายนก็จะเป็นวัน final ค่ะ สถานที่เก็บตัวคือโรงแรมเอ็นซิรินะคะ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ไฮบริดกับพวก ริเวอร์แควร์แล้วก็ไป ที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ เตรียมตัวให้ดีค่ะ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Miss Earth Thailand ด้วยกันนะคะ
ถ่ายทอดสดช่องไหนคะ
ไทยเทศสุดช่องวัน 31 เหมือนเดิมค่ะ
ใช่
น่าจะเป็นเรื่องของการบิดงานกันนะคะ แล้วก็เป็นการแบบว่าแบบ โต้ตอบกันในเรื่องของการทำงานมากกว่า มากขึ้นเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว